สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะ ร้ายสาระจริงๆ <laughs> แทบจะไม่มีสาระอะไรเลยนะครับผม ฟิงนะครับเห็นเรียนแบบนี้นะฮะ นะฮะถ้ายังไม่อ่านชื่อเนี่ย นะครับ นะครับหลายคนว่าเอ้ยหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องหรือเปล่านะฮะ <laughs> ที่แรกเขี่ยกองเออเขี่ยกองเห็นอ้าวเราได้หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับไม่ใช่หลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง นะครับผม นี่เขาเขียนไว้ว่า เขียนไว้ว่าพระครูนะครับนี่เดี๋ยวกันนะ พระครูปลัดวงเดือนนะครับ ทางนี้อ่านว่ายังไงเนี่ยทางนี้อ่านว่า จันทสาโล อ่าจันทสาโลนะ หลวง ปพระครูนะฮะปลัดวงเดือน จันทสาโล นะครับ ยันนี่ ยันนี่นะฮะอักขระยันนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดศรี วัดศรีทองธรรมคูณเออบ้านหัวบ่อทอง บ้านหัวบ่อทอง นะฮะ ก็ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> มีใครรู้จักบ้างเนี่ยนะฮะมีใครรู้จักบ้าง นะครับผมตามที่ไปดูนะฮะก็ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นนามเดิมนามเดิมท่านเหรียญรุ่นแบบหลักๆนะฮะรุ่นยุคต้นๆนะฮะเหรียญยุคต้นๆหนึ่งกว่าๆนะครับเขาจะจะเขียนไว้ว่า อ่าหลวงพ่อวง จันทสาโล นะครับหลวงพ่อวงจันทสาโล วัดดอนจันทร์ อ่าวัดดอนจันทร์ บ้านดอนหันหรือตำบลดอนหันบ้านฝางอ่ะนะฮะอยู่แต่ว่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็น เป็นพระเกจิของจังหวัดขอนแก่นนะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อวง วัดดอนจันทร์บ้านฝางขอนแก่นนะครับเอาเรียกกันเขาจะเรียกกันอย่างนี้ นะครับผม ประวัตินี่ไม่ทราบเลยเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีเรียกยังไม่ไม่ค่อยได้เห็นคนทำลงสื่อเอาแบบคร่าวๆเนาะรู้แต่ว่าท่านเป็น เป็นหนึ่งในพระเกจินะครับที่ ที่เก่งในด้านอาคมนะเก่งทางด้านอาคมโดยเฉพาะทางด้าน หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันนั่นแหละนะครับโดดเด่นมากในเรื่องของทางสายบู๊ นะพูดง่ายๆคือเหนียวนั่นแหละ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ก่อนที่ท่านจะมาบวชเนี่ยตอนที่เป็นฆราวาสหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะเอาง่ายๆฟังคร่าวๆนะครับท่านได้ เป็นอาจารย์สักมาก่อนนะเป็นอาจารย์สักยันต์มาก่อนนะครับแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปสักยันต์เยอะเอาแบบว่า ลูกศิษย์เนี่ยถ้าถอดเสื้อนะครับถ้าถอดเสื้อ อ่าถ้าถอดเสื้อ ขึ้นรถเมล์เนี่ยสายบ้านฝางขอนแก่นเนี่ย แทบจะ ไม่ต้องเสียตังค์เพราะว่า รถ คือเด็กรถหรือคนขับรถหรือสายรถ บ้านฝางขอนแก่นเนี่ยนะล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อวงวัดดอนจันทร์ประมาณนั้นนะเออไอ ไอเรื่องราวคร่าวๆที่ผมไปอ่านมาเพราะว่าผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นะครับขอนแก่นก็รู้จักแต่หลวง หลวงปู่ผาง <laughs> หลวงปู่ผางหลวงปู่โส นะครับหลวงอ่า หลวง หลวง หลวงปู่วรพจน์วิธานนะครับแล้วก็หลวงปู่อะไรอยู่อยู่วัดศรีสำราญอ่ะศรีสำราญบ้านไผ่บ้านแหดอ่ะ นะฮะ รู้จักแค่นี้แต่ว่าเกจิคณาจารย์ในขอนแก่นนะมีเยอะนะครับมีเยอะนะครับผมก็ไม่ค่อยได้รู้จักด้วย นะครับผมอืมนะครับเหรียญรุ่นนี้ทำไมไม่ได้เขียนว่าวัดดอนจันทร์ใช่ไหมฮะ เหรียญรุ่นนี้นะฮะทำไมไม่ได้เขียนว่าวัดดอนจันทร์นะครับเขียนว่าวัดศรี วัดศรีทองธรรมอ่าวัดศรีทองธรรมคุณนะครับวัดศรีทองธรรมคุณนะครับ บ้านห้วยบ่อทองอ่าไม่ใช่บ้าน อะไรนะ บ้าน ดอนจันทร์ใช่ไหม นะฮะ วัดห้วยบ่อทองเขาบอกเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะฮะหลวงปู่เนี่ยนะฮะหรือหลวงพ่อเนี่ยนะฮะ ได้เมตตานะฮะไป จัดสร้างนะหรือไปออกเหรียญที่วัด วัดบ่อทองอ่ะ วัดห้วยบ่อทองอ่ะไปออกที่วัดศรีธรรมคุณวัดห้วยบ่อทองที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู นะครับเหรียญรุ่นนี้ออกที่ ศรีบุญเรืองนะวัด วัดวัด วัดห้วยบ่อทองอ่ะวัดห้วยบ่อทองศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูว่ากันอย่างนั้นก็เลยเขียน ก็เลยมีมีข้างหลังว่าเป็นวัดศรีธรรมทองมคุณบ้านห้วยบ่อทองนะ เหรียญรุ่นนี้ก็ออกที่วัด ที่หนองบัวลำพูที่ศรีบุญเรืองนะครับไม่ได้ออกที่ขอนแก่นถ้าเป็นออกที่ขอนแก่นส่วนมากก็จะเขียนว่าหลวงพ่อวงจันทสาโรนะเหรียญน่าจะมี เหรียญที่เป็นรูป อันนี้เขาเรียกเป็นรูปอะไรอะเหลี่ยมเพชรไหม หรือยังไงเป็นแบบเหมือนเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องอะนะครับเป็นดอกจันอย่างนี้ไหมหรืออะไรผม <laughs> จำชื่อไม่ได้นะไม่ค่อยถนัดเหรียญเท่าไหร่ นะครับก็ มีหลายรุ่นนะครับไม่รู้ว่าเขานิยมกันรุ่นไหนนะรู้แต่ว่ารุ่นแรกๆยุคแรกๆปีหนึ่งกว่าๆนั่นแหละหนึ่งหกหนึ่งเก้า หนึ่งกว่าๆนะครับแต่ว่าเป็นพระที่เก็บตัวเงียบคนเขาไม่ได้เรียกไม่ได้เชียร์ นะฮะเป็นพระดีนะเป็นพระดีประสบการณ์เยอะประสบการณ์เยอะมากเลยประสบการณ์สูงมาก เขาบอกอย่างนั้นนะ แล้วก็เพียงแต่ว่าไม่ได้รับการเชียร์ก็คือไม่ไม่มีไม่ได้มีการเผย ไม่มีการ เผยเผยแผ่เผยแพร่ ตามข้อมูลเขาบอกว่ามีนิตินิตินิตยสาร ดังของพระเครื่องเนี่ยจะไปขอสัมภาษณ์ท่าน จะไปขอสัมภาษณ์ท่านทำประวัติท่านนี่แหละแต่ว่าท่านได้ปฏิเสธไปว่า ท่านไม่มีอะไรท่านก็เป็นเป็นแค่พระบ้านๆธรรมดานะครับดังนั้นเนี่ย เรื่องราวของท่านประวัติความเป็นไปเป็นมาเรื่องการไปศึกษาพุทธคมพุทธาคมมาจากไหนเรียนร่ำเรียนวิชา อะไรยังไงนะครับแล้วก็ธุดงค์อะไรยังไงบ้างเนี่ยก็เลยยังไม่มียังไม่มี ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ นะครับแล้วก็ต้องรอให้ทางโอ้ยทางลูกศิษย์สายตรงเนาะทำข้อมูล <laughs> ส่วนตัวผมไม่ได้ทราบเพราะว่าเป็นพระแบบง่ายๆเป็นพระบ้านอ่ะ เป็นพระแบบพื้นถิ่นอ่ะเราก็ไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับผมผมก็ได้ข้อมูลคร่าวๆมาอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญที่ออกที่วัดที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่ศรีบุญเรืองนั่นแหละแต่ว่าเขาเมื่อมีประสบการณ์ดีเหมือนกันนะประสบการณ์เด่นมากในเรื่องของ มหาอุดแหละมหาอุด มหาอุด เหนียวเหนียวคงกระพันอะไรประมาณนั้นนะบูบูนะครับนี่ยันด้านหลังนะฮะไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงหรอกนะฮะ นี่ นี่นะครับ นี่ นะครับ ยันด้านหลังก็สวยงามดีอยู่นะนะครับเขาบอกว่าท่านชอบปลุกเสกเดี่ยว นะครับชอบปลุกเสกเดี่ยวปลุกเสกจน เออจนแบบว่า เขาเรียกนะไฟลุกโบสถ์บอกหรือโบสถ์ไฟลุกโบสถ์ อ่า หัวหมูเป็ดอะไรเครื่องเส้นไหว้ร้องได้อะไรงี้ไหมเออหรือคนละองค์กัน <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าปลุกเสก ปลุกเสกได้เรียกว่าได้เข้มขังมากเด็ดขาดมากอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าไม่ได้มีแรงเชียร์นะครับยังไม่ได้มีแรงเชียร์ส่วนราคานี่หลักสิบหลักร้อยนะครับเจอในกอง ก็อาจจะเช่าได้ในราคาหลักสิบนะครับ เช่าหากันในกลุ่มในเพจก็หลักร้อยนะครับเห็นเช่าหากันเหรียญรุ่นแรกเหรียญรูปไข่บ้างเหรียญอะไรบ้างก็ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่งสองร้อยอ่ะสวยๆก็ไม่เกินสามร้อยนะครับผมแต่เขาว่าเป็นพระดีนะครับเป็นเป็นพระดีพระเข้มขลังเลยแหละ ของอำเภอบ้านฝางอ่ะนะครับเพียงแต่แรงเชียร์นะฮะแรงเชียร์แรง แรงเชียร์หรือการทำข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้รับการเผยแพร่มากนัก นะครับผมว่าถ้า ถ้าทำข้อมูลนะเออถ้าทำข้อมูลเผยแพร่ผมว่า ก็น่าจะ ก็เรียกอะไร อ่า เขาเรียกอะไรไอ้ คนก็เริ่มจะ เริ่มเริ่มได้รับความรู้ก็น่าจะแบบว่ามีการสะสมมากขึ้นมีความต้องการทาง วัตถุมงคลของท่านมากขึ้นทำให้ราคาอาจจะขยับขึ้นเออหรือคุณก็เห็นคนก็เห็นคุณค่ามากขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะสะสม นะครับผมก็ต้องรอข้อมูลทางสายตรงที่เขาจะเผยแพร่ทางมันต้องมีสายตรงนั่นแหละเพราะว่าคนภายนอกเขาคงไม่รู้จักอยู่แล้วก็ต้องรอทางลูกศิษย์ลูกหา นะครับทางสายตรงเขาเผยเผยแพร่แล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็ นะฮะวิชาหางอึ่งหาความรู้ได้ประมาณนี้แหละ นะครับเอานะถ้าชอบใครชอบอะไรยังไงก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ อืมผมก็นี่แหละเก็บ ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าราคานี่อันเนี้ยเขี่ยกองมายี่สิบบาทนะครับเจอในกองก็ยี่สิบบาทนี่แหละแล้วก็เจอนอกพื้นที่ด้วยนะครับแต่ว่าไปอ่านแล้วประวัติดีเออเป็นพระดีพระขลังเก็บไว้ดีกว่า นะครับนี่ นะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้แขวนหรอกเพราะผมไม่ค่อยแขวนเหรียญเท่าไหร่ <laughs> ผมไม่ได้ค่อยค่อยแขวนเหรียญนะเออผมเหรียญจะแขวนเป็นพระผงซะเยอะนะครับผมก็ อ่าเก็บไว้ เผื่อลูกเผื่อหลานเผื่อเพื่อนเผื่อฝูงนั่นแหละเก็บไว้เป็นของสะสมเอ่อเป็นไว้ขึ้นหิ้งไว้กราบไว้บูชานี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกนะครับพระดีแล้วก็เก็บไว้บูชา เออพระราคาถูกของดีราคาถูกแล้วเก็บไว้บูชาเออส่วนพระราคาแพงแล้วก็ปล่อยเลย <laughs> ใช่ไหมเออเป็นกันอย่างนี้ไหมเออพระราคามีราคาหน่อยก็ปล่อยเลยส่วนพระดีๆราคาถูกๆคนมองข้ามเนี่ยเก็บไว้บูชาเออหรือเราต้องทำอย่างนี้สิ เออ นะฮะเก็บของถูกของดีอะไรของดีของของถูกไว้บูชาเออส่วนของราคาแพงก็ ปล่อยให้ก็ให้หลวงพ่อช่วยเรา <laughs> ช่วยพยุงเราไปก่อนนะฮะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับผมเอาเนาะนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะครับมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังกันได้นะครับส่วนผมก็ไม่ไม่ หาไปหาอ่านดูแล้วก็ไม่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะเขาก็บอกว่าเป็นพระเก่งเก่งทาง หนังเหนียวนี่แหละมหาอุดคงกระพันนี่แหละนะครับเป็นอาจารย์สักยันต์มาก่อนนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้รับการโฆษณาหรือหรือเชียร์แค่นั้นเองนะครับผมนะเอาโอเค นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ เขี่ยกองหาพระมานั่งโม้กันต่อไปนะครับผมนะครับเขี่ยแล้วก็เจอบ้างไม่เจอบ้างเนาะเจออะไรแบบมีแต่พระย่อยเนาะเอาเขี่ยกองทุกวันนี้มันยากหน่อยเพราะว่า คนรู้จักพระเยอะคนเก็บพระเยอะนะพระไม่ค่อยได้หลุดออกมาเหมือนสมัยก่อนนะครับผมเอานะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ